สวัสดีครับ ปั๊มน้ำสองนิ้วสองแรง ยี่ห้อแชร์นะครับ ตัวนี้ทำการ test ทดสอบ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีซ่อมไม่มีบิ้วนะฮะ แต่เช็คลูกปืนอะไรให้เรียบร้อยนะฮะน้ำไหลเต็มท่อแรงๆเลยนะฮะ นะฮะแชร์สองนิ้ว ฟังเสียงนะ เสียงเงียบเลยครับ ตัวนี้จะส่งไปสุราษฎร์ธานีนะฮะ ลูกค้าโอนมาเรียบร้อยนะฮะ ทำการ test ก่อนจัดส่งนะครับ นะฮะ น้ำไหลแรงๆนะฮะ สองนิ้วสองแรง สเปคสปริงเกอร์เลยครับ หกร้อยลิตรต่อนาที อัตราไหลของน้ำ เยี่ยมเลยครับ test ก่อนการจัดส่ง ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ สินค้าเก็บเงินปลายทางได้ครับ สนใจทักมาได้เลยครับสวัสดีครับ